<coughs> มาวันนี้เรามาเล่น <laughs> ฆาตกรตัวใหม่กันผมนี่เป็นชื่อว่า The Artist นะผมเป็นฆาตกรตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อ อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ที่แล้วมั้ง นี่ผมก็ได้มาลองเล่นนะอันนี้ผม เพิ่งกลับมาเล่นอะแรงหายหมดเลยนะครับ ก็ถ้าฆ่าใครไม่ได้ก็อย่าโกรธผมนะผมอ่อนลงจริง เอาเฮ้ย อุ้ยดูหน้ามาเต็มเลย นี่ skill มันก็คือต้อง ไปนกนี้ สั่งนกบินไปได้ นี่ตีหลังไปก่อน โอเค ปัญหาคือผมไม่มี perk ถ่วงเครื่องอะไรนี่แหละปัญหา ได้ใครบอกวะ นั่นมันเล่นแง่ผมวะ เฮ้ยไม่โดน ไปโดนข้างหลังด้วย เฮ้ย ไปโดน ตีกัน โอ้โห คือถ้าโดนครั้งแรกอันนี้ เห็นเสารถเห็นเสาเนี่ยมันเป็นสีขาวอ่ะอันนั้นเป็นมันเป็นโทเทมนะ อันซ้ายนั่นแหละ โทเทมจะทำให้เครื่องระเบิดนะผมตอนที่เราเอาเซอร์ไปแขวนนั่นเอง ไป ผมไม่โดนใครเลย เฮ้ยไม่โดน โอ้โหเครื่องนี้ก็เสร็จเครื่องนั้นก็เสร็จ ไงดีวะเนี่ย ผมแย่แล้วผมแย่แล้ว เครื่องนู้นก็ปั่นเครื่องนี้ก็ปั่น ผมต้องกลับแล้วว่ะใช่ต้องกลับแล้วไม่งั้นแย่ แย่แน่ ไปไหนวะนุ่มผมสปรินต์ อุ้ย ทำไมว่ามันไม่เคยได้เลย ตีทะลุไม้อะโหล มันต้องซ้ำ เพราะชีวิตเราอะนั่นแหละ <laughs> ผมก็เล่นได้ แบบนี้นะไม่ได้กลับมานาน แต่จริงว่าจะมากดลินสักตาหนึ่ง ไม่ได้แล้ว ลิ้นผมมันโดน nerf ไปเยอะอะ nerf จะแบบ คนเล่นหมด แบบหมดอะไรนะหมดอารมณ์ที่จะเล่นอะหมดไฟเล่นเลยอะ ผมต้องเอาตายว่ะ3เครื่องเอ้ยเหลือ3เครื่องเนี่ย ข้างล่าง <coughs> ไปเลย ต้องแอบหรอกใครเห็นเจ้า โดดมา เรียบร้อย โอเค นี่ผมเก็บเป็น Save the Best ไว้นะ ตีเร็วขึ้นแล้วก็ นี่ตรงนี้ได้ ลาก่อนพ่อหนุ่ม ไป ผมต้อง โซนจริงๆอะไม่โซนไม่ได้ไม่โซนนี่ไม่ย้ำก็ไม่ได้ใครเลยนะครับ ที่ผมจะฆ่าไม่ได้แม้กระทั่ง เซอร์ที่เป็น เซอร์เวเวอร์ไอเป็นคอนโซลนะเนี่ย เพื่อนเจ้ามัน ไหนไปไหน ไปไหน ไป พุ่งไปเผื่อโดน ไอ้ perk ไอ้แขวนคนไม่ซ้ำผมเพิ่งแขวนไปได้คนเดียวเอง โคตรแย่ เราก็จะไปด้วยกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวระเบิดแล้วก็ปั่นอย่างนู้นคนหนึ่ง ไป โดน ปั่นตรงนู้น <coughs> กี่คนอะ มีคนหนึ่งไม่ต้องนั่งแอบ เจ้าไม่ต้องนั่งแอบ อุ้ยตีเหยื่อ ประสบ ดักดัก ดัก ดัก ขอบแมปเหรอ ขอบแมป ขอบแมปเหรอเจ้าพนุ่ม เสาขาวๆนี่แหละ เกียร์ไปช่วยแล้วผมแล้วก็ Hello World เครื่องระเบิดไม่มีมันไม่มีใครหรอก มันทำให้เครื่องที่ปั่นเยอะที่สุดระเบิดนะผมถ้าเราเอา คนไปแขวนนะ เอาไม่ใช่เอาคนที่ไม่ซ้ำกันไปแขวนหรือแขวนคนบนเสาเลยวะ จำไม่ได้ผมหลอนเลย มันต้องอยู่แถวนี้มันจะไปไหนได้วะ ไปไหน ไป เอา ไม่หนีไม่หนีโดนนะไม่หนีเจ็บนะ เอาไม่หนีเจ็บนะเอาไม่หนีเจ็บนะเอาไม่หนีเจ็บนะ ฮะ อืม อืม ไม่หนีเจ็บนะพ่อหนุ่ม ไม่โดนอ่ะ โอเค ทางหลังไม่ได้คนนี้ ไม่มีโอเคก็เสานี่แหละ เครื่องจะได้ระเบิดด้วยเผื่อเขามาซ้ำ เห็นไหมเครื่องระเบิด อันนี้ก็มีเครื่องมาคุมแล้วด้วยผมก็มี เห็นคนฮิวกันตาดำกันเหรอหรือเปล่า ไปเลยโดนแอบอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ย แอบตรงนี้เนี่ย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  <laughs> แอบตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เย่เย่เย่ บอดรัดนะบอดรัดมาแล้วนะ เฮ้ย 2 2เหรอ 2เหรอที่2นะ แต่บนไม้ตายนะบนไม้ตายนะบนไม้ตายนะไม้เจ็บนะ ฮะ เฮ้ยเขาปั่นกันปะวะ ไม่มีแล้ว โดน ได้ฮะติดกล่อง ไม่เป็นไรเราเข้าใจหัวอกนาย ตอนฉันไปจุกเนี่ย มันก็หน้าทิ่มไอ้นี่บ่อย อันนี้แขวนอย่างนี้ดีกว่า อยู่ไกลเดี๋ยวจะแขวนไม่ได้ เครื่องอยู่ใกล้กันนะผม ค่อนข้างจะคุมได้แล้วตอนนี้ คุมโซนนะ เอ้าเดวิดคนเดิมนะครับรอบนี้ตายเลยนี่นะ เฮ้ยติด กล่อง เดวิด เดวิดคิงเดวิดคิง เดวิดคิง เดวิดคิง ยังมีฝั่งเซอร์เดี๋ยวฝั่งเซอร์ผมรอแก๊งผมมาแล้วนะผมมาเล่นอีกรอบนึงนี่เราก็เล่น killer ไปก่อน perk ผมเอามาแค่2 perk ก็พอนะหลักๆก็คือมันจะยิง อีกาไปซึ่งอีกาเนี่ยถ้าโดนครั้งแรกอ่ะมันจะเป็นการเกาะตัวซึ่งมันจะเปิดจุด คนนะครับผมนี่เห็นไหม มันจะเปิดจุดคน ถ้าโดนครั้งที่2ถ้าอีกายังอยู่เนี่ย เอาผม save the best นะผม save the best นะเอา ดูทางหลังก็โดนไปซะ นี่แหละผม rank 4อะเนี่ย แสดงว่าต้องเจอเซอร์ที่แบบมัน rank มันใกล้ๆอย่างนั้นนั่นแหละ ไม่มีใครเลย อยู่ไหนกันนะ โอเคอยู่ตรงนู้น อ้าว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  อ้าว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  ไหนไปไหน 72กับผมแล้วครับ แหมผมหายวงการนี้ไปนาน มาเล่นทีก็จำไม่ได้แล้ว step ไม่ค่อยคล่อง ไป อ้าว step อะไรเนี่ย step ขอบ map ขอบ map แล้วครับ โอเคผมปล่อยไว้ก่อน หาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมเฮ้ยอันแน่อยู่ข้างบนนั่นเอง ตอนนี้มันยิงขึ้นจากข้างบนไม่ได้นะมันโดดมาแล้วแน่เลย ไม่มันวิ่งไปทางนู้น อันแน่ balance เหรอ เอ้าคุณไม่มี balance คุณจะเล่น step โดดที่สูงกับผมไม่ได้นะคุณไม่มี balance เนี่ย โอเคมา เอามาแขวนถ้า ตอนนั้นเขาไม่บังเอิญเจอหลุมเราก็จะน่าจะฆ่าได้ตอนนี้คือโอ้โหเสาโอ้โหเสาอยู่ไกลมาก หลุดแล้วมั้งเนี่ย ไม่หลุดแล้วทันโอเค เปิดไป เรียบร้อยแล้วมาแขวนคอเด็ดกันนะผม นะ นี่แหละ ไหนน่ะ นี่เองมานี่ ไปเก็บสีได้ ค่อนข้างตึงมือนะผมไม่ได้กลับมาเล่นนานด้วย โอเค ร้อยตายหมด จริงๆถ้าเกิดผมไม่ซ้ำคนแรกอ่ะก็เผื่อผมอาจจะฆ่าใครไม่ได้เลยด้วยนะผมว่าผมคิดถูกแล้ว นะ เตอร์มันเข้ามาใหม่มันมี perk ใหม่มันโกงขึ้นเยอะเลยนะครับ เตอร์มันสร้างโทเทมไฟได้แล้วผมคิดดูแล้วกัน killer ก็ต้องนะปรับตัวเห็นไหมผม rank สี่ <laughs> rank สี่แล้วเป็นสีขาวด้วยนะครับ โอเค2ขีดไปเดี๋ยวผมไปฝึกเล่นต่อโอเคโอ้ rank อะไรเนี่ยนี่มัน rank ไอ้นี่นี่หว่า Rank เนี่ย rank น้ำเงินอะ silver เหมือนเขาเรียกว่า silver ปะ silver แล้วก็แดงแล้วก็ทองนะครับผม ผมเจอ rank สูงอยู่อะเนี่ย หรือเปล่าวะ นี่ผมเปิดผมใส่มาก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ add-on ก็เป็นไงกับการเล่นDead by Daylight ฆาตกรตัวใหม่ The Artist นะครับผมก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสงสารเลยนะครับ กับปูมหลังนางเนี่ย ก็นะ ผมยกให้เป็น ฆาตกรอีกตัวนึงที่ประวัติคือชีวิตนางน่าสงสารมาก คือให้พอๆกับลินเลยนะครับ ก็นะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคราวหน้า สวัสดีครับเย่